ทดสอบแรงดันหลังจาก run test มา2รอบ 2.9 ไม่เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดต่อเปิดต่อ รอเวลารอเวลา มันยัง 2.9 อยู่มันก็ยังไม่นับ3.6 ปิด รอ 12 วิ3.7 9 10 11 12 โอเค ก็คือหน่วง 12 วิหลังจากที่สั่งไว้ที่ 3.6 ลองใหม่ก็ได้ สตาร์ทอีกรอบหนึ่ง สตาร์ทเราตั้งที่ 2.9 รอ 2 วิ2.9 รอก่อนรอก่อน เปิดก่อนเปิดก่อน มา 2.9 แล้วรอแป๊บหนึ่ง สตาร์ทประมาณ 2.8 3.6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3.7 บาร์ โอเค ได้ตามเงื่อนไขคือใช้สัญญาณนาฬิกาหน่วงช่วย pressure ไม่ให้ปั๊มตึงเกินไป